อยากจะออกรถป้ายแดงสักคันเอาไว้ใช้ทำงานทำธุระ เพราะรถมันก็จำเป็นต้องใช้อะเนาะเงินก็จำเป็นต้องหมุน แต่รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยก็มีราคาไม่ใช่น้อยๆ ก็ต้องคิดกันให้ดีๆก่อนเลือกซื้อแหละทำยังไงไม่ให้แป๊กมาดูกัน ข้อแรกนะ ต้องเลือกรถที่ฟังก์ชันไม่ใช่แฟชั่น ให้สำรวจความต้องการของตัวเองก่อนนะ ว่าเราจะเอารถไปทำอะไรบ้าง เพราะว่ารถมีแต่รถ นั่นหมายถึงว่าคุณควรเลือกซื้อรถยนต์ตามฟังก์ชันการใช้งาน เช่น ครอบครัวเนี่ยมีกี่คน หรือว่าใช้เดินทางในกรุงเทพ เฉพาะในจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่ จะใช้บรรทุกคนหรือบรรทุกของมากกว่ากัน และข้อต่อไปนะสำคัญมาก เรื่องของอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยมีการคิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่ก็คือ Flat Rate ก็คือคำนวณดอกเบี้ยที่ต้องชำระจากเงินต้นทั้งก้อนตลอดอายุของสัญญา ไม่ใช่แบบลดต้นลดดอกเหมือนดอกเบี้ยบ้านนะ เพราะฉะนั้นเราควรคิดถึงยอดผ่อนและก็จำนวนปีที่เราจะสามารถผ่อนชำระได้ด้วยยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ให้คำนวณเงินดาวน์ที่เราสามารถจ่ายได้ เพราะว่าเงินดาวน์สูงอัตราดอกเบี้ยมักจะถูกกว่า การผ่อนระยะยาวอัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่าการผ่อนระยะสั้น ในกรณีที่เงินต้นเท่ากัน และจำนวนปีที่ผ่อนเท่ากัน ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าก็จะมีค่างวดที่ต่ำกว่า รวมทั้งการเลือกผ่อนต้นงวด beginning หรือปลายงวด ending นับจากวันที่ซื้อรถก็มีผลต่ออัตราดอกเบี้ยเช่นกัน การผ่อนต้นงวดจะได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าการผ่อนปลายงวดค่ะ จะออกรถป้ายแดงสักคัน เอาไว้ใช้ทำงานไว้ทำธุระทำยังไงไม่ให้แป๊กก็สไตล์คนหมุนเงินนะเนาะสิ่งที่ต้องคิดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำประกันสินเชื่อรถยนต์ นอกจากเงินดาวน์กับค่าผ่อนรายเดือนแล้วเนี่ยนะเราควรเตรียมเงินสำหรับทำประกันสินเชื่อรถยนต์เพื่อคนในครอบครัวด้วยหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยไม่ต้องผ่อนรถยนต์ต่อค่ะ เพราะว่าถ้าหากเจ้าของรถเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต ซึ่งเงินประกันสินเชื่อรถยนต์เนี่ยจะบวกเพิ่มจากเงินค่างวด เป็นจำนวนไม่มากนะ แต่ว่าได้รับความคุ้มครองที่คุ้มค่าต่อชีวิตเราค่ะ แต่ว่าประกันสินเชื่อเนี่ยนะอาจจะเป็นประกันที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ ไม่บังคับ จะออกรถยนต์ป้ายแดงทั้งทีอย่าลืมนะคะว่าจะต้องพิจารณาหลายข้อค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆใช่ไหมและสไตล์คนหมุนเงินอย่างเราเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบ ข้อที่ควรคิดก็คือถามหาทางเลือก เพราะโดยปกติแล้วผู้ที่กู้หรือซื้อรถได้เนี่ยจะไม่ต้องติดต่อกับธนาคารหรือไฟแนนซ์โดยตรง ดีลเลอร์ที่ติดต่อซื้อรถเขาจะเป็นคนแนะนำ เราควรจะถามหาทางเลือกอื่นมาเปรียบเทียบ เพื่อให้ได้เงื่อนไขที่ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดค่ะ เพราะจากแต่ละธนาคารก็มีโปรโมชั่นมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกัน เพราะว่าดีลเลอร์เนี่ยนะอาจจะมีความสัมพันธ์กับหลายๆธนาคาร และก็จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย มีหลายๆข้อหลายๆสิ่งที่ดีกว่าจูงใจกว่าในช่วงเวลานั้นๆค่ะ และท้ายที่สุดเราต้องเตรียมเงินก้อนเพื่อรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ หากจะมีรถยนต์สักคันนะ เพราะว่าการออกรถหนึ่งคันเนี่ยไม่ใช่จ่ายเงินปุ๊บแล้วจบ หลังจากนั้นค่ะจะมีรายจ่ายอื่นๆตามมาอีกเยอะเลย เช่น ค่าต่อทะเบียนรถ ค่าทำประกันภัยรถ ซึ่งก็ตกราวๆ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อปี สำหรับรถมือหนึ่ง และไหนจะค่าบำรุงรักษา ค่าน้ำมันรายเดือน ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็ค่าชาร์จไฟ เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีค่ะ คิดคำนวณค่าใช้จ่ายให้ครบ จะได้ไม่มาปวดหัวภายหลังจากการซื้อรถนะคะ ก่อนการตัดสินใจซื้อรถยนต์เนี่ยคิดให้รอบด้านและคุ้มค่า เพราะมันมีค่าใช้จ่ายหลายด้านที่ตามมาไม่น้อยเลยค่ะ จะออกรถฟอร์ดวันนี้ที่ไหนดี ออกรถฟอร์ดวันนี้ .com